แล้วย้อนดูตนหลากหลายแง่มุมชีวิตได้เรียนรู้ในละครสะท้อนชีวิตชุดรักนี้หัวใจมีครีบเต็มอิ่มด้วยเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง มีนาตื่นขึ้นมานั่งทำหน้าสงสัยอยู่บนเตียง
ยืนนั่งไงลูก
มีนารีบลงจากเตียงแล้ววิ่งออกไปจากห้อง
อือหือติดลึกเลยอะลูก
นาฬิกาห้าสิบนาที
อ่าฮะ
ช่องกดสามสิบสาม
โอ้โห โอ้ดูช่องสามนะลูก ดูติดหนังช่องสามนะลูก หาม ดูเอาเป็นเอาตายเลยนะ ดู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 มันทำดูมันทำ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
ดู
สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือ
อ้าว มะขามอายุสิบสามยังฮะ
ไม่ ชม ผู้ชมที่มีอายุ
ยังนะคะ
สามปีควรได้รับคำแนะนำ
พี่คนเนี้ยเขาอยากมีแฟนเขาอยากให้เราช่วย แยมคิดว่าไงหรือว่าเขามีใจ
เราสองก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะท่าน เมื่อไรจะได้ความรักกันเสียที
เหมือนอะไรไม่รู้จักกันเนี่ยนะ
คืนนี้
ท่านเขาไปกับโยเหรอ
ยังมีแวมไพร์แบบพันอยู่อีกไหม มันมีแวมไพร์แบบที่กินเลือดมนุษย์อยู่อีกปะ แต่ก็ความเคยเนาะซันจ้าก็รู้จักกับพันด้วยอะ
ชอบดูทีวีมาก ถ้าทีวีเสียงดังๆนะ มันก็จะกลัวมุดโรม
ที่ไหนท่านกล่าวแล้ว ว่าภายในหนึ่งสัปดาห์
ดูดิ ตาเหล่ขึ้นมองนะ
อ้าว อยากได้เวลาเยอะขนาดนั้น